ในปัจจุบันเรียกได้ว่ามนุษย์เรามีการติดต่อสื่อสารกันผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตกันเกือบตลอดเวลา โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์ หรือการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูง เมื่อไม่นานมานี้บริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ระดับโลก รวมถึงบริษัท AT&T ของสหรัฐ บริษัท Ericsson ของสวีเดน บริษัท Deutsche Telekom ของเยอรมนี และบริษัทหัวเว่ยของจีน ยังได้ร่วมมือกันริเริ่มแผนพัฒนาเครือข่ายสัญญาณไร้สายระบบ 5G แล้ว แม้ว่าในอีกหลายประเทศทั่วโลกยังอยู่ระหว่างการพัฒนามาตรฐานของระบบ 4G ยักษ์ใหญ่วงการโทรคมนาคมต้องการพัฒนาเครือข่าย 5G ให้มีความเร็วที่ระดับถึง 1 มิลลิวินาที หรือ 1 ในพันของ 1 วินาที ต่อการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆ ซึ่งความเร็วของระบบ 5G จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถรับและส่งข้อมูลขนาด 1.25 กิกะไบต์ ภายใน 1 วินาที รวดเร็วกว่าระบบ 4G ถึงพันเท่า นอกจากนี้ผู้ใช้จะสามารถดาวน์โหลดวิดีโอความละเอียดสูงได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาที ทั้งนี้บริษัท KT Corporation ของเกาหลีใต้มีแผนจะเปิดตัวการให้บริการระบบ 5G ในปี 2018 ปีที่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว ขณะที่ญี่ปุ่นคาดว่าจะเปิดตัวระบบ 5G ในปี 2020 ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงปัญหาที่ตามมากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต คงหนีไม่พ้นเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ ที่กลายมาเป็นภัยคุกคามอันดับต้นๆในหลายประเทศ เช่นในสหรัฐอเมริกา ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อาจเป็นผลพวงตามมาจากการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตที่ทันสมัย ว่าเราจะสามารถรับมือกับภัยคุกคามที่เติบโตตามมาด้วยได้หรือไม่ ปรารถนากีรานนท์ Amarin TV รายงาน